สวัสดีครับ หมอเก่ง Channel พามาชมสวนยางนาของหมอเก่งครับอายุ 4 ปี มาดูผลลัพธ์กันสิครับ เราปลูกยางนาสลับกับไผ่กิมซุงครับนี่ครับคือสภาพต้นยางนาไม่ต้องถามว่าปลูกถี่ปลูกห่างเท่าไหร่ปลูกไปเลยครับเดี๋ยวปลูกระยะห่างเท่าไหร่หมอเก่งปลูกระยะห่าง1 ก้าวครับก้าวขาวนี่แหละครับสลับกับไผ่กิมซุงนะครับ เราก็ตกแต่งไผ่กิมซุงไปจะได้ดูแลง่ายๆครับฤดูฝนแล้วครับหน่อกำลังจะออกแล้วนะครับ นี่ครับไผ่กิมซุงลูก ออกหน่อแล้วครับ แต่ว่าต้นยางนาอายุ 4 ปี เราก็มาดูว่าออกเห็ดหรือเปล่า มีเห็ดออกหรือเปล่า เห็ดละโงกครับ ยังไม่ออกครับ ยังไม่ออก เราก็ดูแลตัดตกแต่ง สางกิ่งไปแบบนี้ครับ อันนี้คือสภาพต้นยางนาอายุ 4 ปีนะครับ สลับกับไผ่ กิมซุงนี่ครับ ปลูกสลับกันไปเลยครับ น่าจะดูแลง่ายแล้วครับ อายุ 4 ปีต้นเริ่มโตแล้วครับ นี่ครับ สภาพต้น ยางนาครับสวนของหมอเก่ง Channel ครับ ปีนี้น่าจะสบายแล้วครับ ต้นโตมากแล้วเราไม่ต้องดูแลอะไรมากแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศ กำลังร่มรื่นดีแล้วนะครับ ยางนาอายุ 4 ปีครับ สวนป่าแห่งนี้หมอเก่งสร้างเองมากับมือครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง หมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ